สบายดีสวัสดีพี่น้องเบิร์ดสุภูสุขคนเด้อพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบมาพอกับสาน้ำอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อู้พี่น้องเอ้ยหนาสาน้ำขึ้น อยากดำๆเนาะพี่น้อง การมื้อนี้สาวน้ำเองกับบ่มีหยังหลายพี่น้องเอ้ยก็มาเว้าเกี่ยวกับการ เรื่องราวน้ำท่วมนี่แหละพี่น้องเอ้ยยังบ่จบบ่สิ้นอยู่ ก็ยังหลายๆพื้นที่ก็ยังท่วม แต่ว่ามอง มองบางพื้นที่ก็น้ำลดแล้วพี่น้องเอ้ยแต่ว่าข้าวของน่ะมันเสียหายหลายเพิ่นก็ พากันล้างขี้ต้มพางอีสังออกแต่ว่า ล่าสุดตอนนี้นะน้ำกำลังมาแห้ง กำลังจะท่วม เมืองหลวงของประเทศลาวเฮาแล้วพี่น้องเอ้ยตามได้เห็นส่องข่าวเพิ่นได้เอาลงแล้วก็ไหลไปถ่ายไหลไปอัปเดตหั้นนะพี่น้องก็คืออยู่แคมป์คลองอยู่เวียงจันทน์ ตอนนี้ก็ถือว่าน้ำบ่มีท่าทีว่าสิลด แล้วก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆพี่น้องเอ้ยแคมป์คลองที่หมองเคยเป็นหมองย่างเลนหรือว่าเป็นหมองส้มวิวหั้นนะพี่น้องแล้วก็มีอาหารการกินตามแคมป์คลองน่ะก็หมองนั้นน่ะท่วมแล้วพี่น้องจุดนั้นน่ะ อันประชาชนเพิ่นก็ พากันเก็บข้าวของขึ้นไว้ที่สูง เพราะว่าน้ำมันก็ขึ้นมาแห้งหั้นนะพี่น้องแล้วก็ บางพื้นที่มันก็ไหลเข้าท่วมแล้ว แต่ว่าก็อยากให้พี่น้องประชาชนเฝ้าระวังเพราะว่าตามในเบิ่งในข่าวนี่ว่า พายุกำลังสิมาอีกแล้วพี่น้องตั้งแต่วันที่สิบแปดหาวันที่ยี่สิบเอ็ดว่าซั่นโอ้ ก็ถือว่าหนักพอสมควรเนาะพี่น้องเนาะก็ให้พี่น้องเฝ้าระวังแล้วก็มีสติ เพราะว่าทางข่าวเพิ่นได้เอาลงแล้วก็ไหลไปถ่าย มาให้พี่ให้น้องเบิ่งหั้นนะพี่น้องว่าบ่ให้ควรประมาท เพราะว่าน้ำบ่ฮู้ว่ามันสิมาตอนใดหั้นนะพี่น้องน้ำนี่มัน ขึ้นมาโดยที่เราบ่ฮู้ตัวเลย ข้าวเดียวนี่มันเปือบเผือบเผือบขึ้นนี่มันท่วมโดดพี่น้องเอ้ยข้าวของก็เสียหายแล้วก็เฮ็ดให้เฮานี่ ลำบากเนาะพี่น้องเนาะ ก็โอเคเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวสนามสิพาไปเบิ่งคลิปเพิ่นได้เอาลง ว่าน้ำมันขึ้นหอนไซแล้วแล้วก็มันท่วมหมองไรแล้วที่เมืองหลวงของประเทศลาวเฮาหั้นนะพี่น้องจุดใดที่มันสูงมันก็ยังสิบ่ท่วมแต่ถ้าจุดใดที่มันต่ำนี่น้ำมันก็สิไหลเข้าก่อนแล้วก็ท่วมก่อนหั้นนะพี่น้อง
บ่ วัดแทกระดับน้ำไว้บ่หรือแนวใด อ่า เจ้า อ่าเพิ่นว่าอยู่ทางด้านนอกเนาะอยู่ทางด้านนอกนี่หมายถึงแคมป์ของพุ่นเพิ่นได้มีการ ตั้งจุดวัดแทกป้าไว้อ่าวิธีการเพิ่นเฮ็ด เอ่อวิธีเพิ่นเฮ็ดอ่าจะเอาใช้วิธี
ก็โอเคนะพี่น้องสาวน้ำก็ให้พี่น้องในเบิ่ง อัน จุดต่างๆที่น้ำกำลังจะท่วมนะพี่น้องเพราะว่าทั้ง ข่าวเพิ่นไหลไปถ่ายเอาแล้วก็ไหลไปลง แล้วก็อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งนะพี่น้องว่าเมืองหลวงของประเทศลาวเฮานี่น้ำใกล้ขึ้นมาหอนไซแล้วแล้วก็ให้เฝ้าระวังพี่น้องประชาชนที่อยู่ใกล้แคมป์คลองหรือว่าอยู่พื้นที่หม่องใดที่มันเสี่ยงๆก็ให้พากันเตรียมยุกย้ายของ เอาไว้ในหม่องที่มันสูงเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าบ่ฮู้ว่าน้ำมันก็ยังบ่ฮู้บ่มีท่าทีว่าสิลกสิลดหั้นนะพี่น้องแต่ว่าล่าสุดพี่น้องเอ้ยที่สิ่งที่มันตื่นเต้นไปกว่านั้น ก็คือสาน้ำได้เห็นรถสะเทือนน้ำสะเทือนบกหั้นนะพี่น้อง ของประเทศลาวเฮา ก็มีคือกันเนาะพี่น้อง สาน้ำเห็นเพิ่นกำลัง นำมาใส่พี่น้องกำลังนำมาใส่เพื่อจะ ช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมพี่น้องเอ้ยก็ถือว่ารถรถสะเทือนน้ำสะเทือนบกเนี่ยกา ถึงมันสิ อัน เก่าแน่จักหน่อยแต่ว่ามันก็ใช้งานได้ดีเลยแหละพี่น้องก็ถือว่าใช้งานได้ดีแบบว่า ลงน้ำก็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 เป็นเหือขึ้นมาเทิงบกก็เป็นรถคือกันพี่น้องอู้สาน้ำกำลังเห็นรถสะเทือนน้ำสะเทือนบกของประเทศตัวเองนะพี่น้องเคยเห็นแต่ในประเทศไทยแล้วก็บ่คิดบ่ฝันว่ามื้อหนึ่งเพิ่นจะเอาออกมานำใส่พี่น้องก็คือน้ำมันท่วม น้ำมันท่วมแล้วก็เลยเฮ็ดให้ประชาชนนี่ลางคนก็ เกิดความลำบาก ก็เลยเพิ่นก็ทหาร พวกทหารอีสังเพิ่นก็พากัน ขับออกมาโซ่เลยพี่น้องกับขับออกมาโซ่ให้คน ไหลเห็นว่าประเทศลาวเฮาก็มีคือกันหั้นนะพี่น้องมีคือกันใน ในทางที่ซอยเรือผู้ประสบภัยน้ำท่วมพี่น้องเอ้ยแต่ว่าสาน้ำได้เห็นเพิ่น ขับขึ้นมาพี่น้อง รถนี่ก็สิเป็นรถประเทศอยู่นำอยู่ในประเทศลาวเลยแหละพี่น้องรถคันนี้นะเพิ่นแล้วเอามาออกเอาออก มาช่วยเหลือประชาชน ที่กำลังลำบากนะพี่น้องนี่เลยพี่น้องกำลังขี่บึนๆมาโอ้ยอาจจะบ่แจ้งเนาะพี่น้องเพิ่นขับบึนๆมาเลยโลดพี่น้องเพิ่นกา นี่เพิ่นกำลังแกงัวพี่น้องงัวนี่เต็มอยู่ในรถนี่ งัวเพิ่นกำลังเต็มอยู่ในรถนะพี่น้อง โอ้ยบ่เห็นหุงเลยเนาะพี่น้องเนาะ แปลว่าเพิ่นกะแกงัว หรือว่าแกสัตว์ ที่กำลังจะจมน้ำพี่น้องซอยเรือ ขึ้นมา เทิงบกอย่างปลอดภัยพี่น้องแล้วก็เอาออกมาโซ่เลยว่า ประเทศลาวก็มีพร้อมแล้วถ้าว่าผู้ใดกำลังแจ้งเหตุการณ์นะว่าหมองไรน้ำท่วมหมองไรอยากให้ไปซอย รถคันนี้พร้อมที่สิไปออกงานพร้อมที่สิไปซอยเหลือประชาชนลาวเฮาพี่น้องเอ้ยอู้สนามเองก็ได้เห็นแล้วก็ถือว่า ภูมิใจเนาะสิ่งที่สนามบ่เคยเห็นสิ่งที่เพิ่นเก็บมาไว้ตั้งนานหั้นนะพี่น้องสุดท้ายมื้อนี้เพิ่นก็ได้เอาออกมาใส่ออกมานำใส่ให้คน ได้เห็นว่าประเทศเฮาก็ยังมีรถ สะเทินน้ำสะเทินบกแบบนี้คือกันหั้นนะพี่น้องสนามเองเกิดมาเนี่ยก็ถือว่าละเศร้ากว่าปีแล้วอยากครึ่งคนแล้วก็ยังบ่เคยเห็นหั้นนะพี่น้องเพราะว่า ลาวเฮาก็บ่เคยน้ำท่วมมันท่วมตั้งแต่สมัยสาน้ำยังบ่ทันเกิดพุ่นแหละตามได้ยินพ่อแม่เพิ่นเพิ่นเว้าสู่ฟังว่าครั้งหนึ่งประเทศลาวเฮาหรือว่าในเวียงจันทน์เคยน้ำท่วมเมืองหลวงประตูไส้แถวท่วมหมดนะพี่น้องก็คือหลายปีก่อนแล้วแต่ว่าล่าสุดมาปีนี้ มาตกปีนี้ก็ถือว่าน้ำก็สิท่วมคือกันนะพี่น้องตอนนี้น้ำก็กำลังขึ้นแห้งเพิ่นก็เลยเอาออกมาใส่นะพี่น้องเพราะว่าน้ำมันบ่ท่วมเพิ่นจะออกมาเฮ็ดหยังมันเนาะพี่น้องแต่ว่าเจอวิกฤตน้ำท่วมแบบนี้เพิ่นก็ต้องนำมาใส่หลังจากที่เก็บไว้อย่างดนเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็เลยนำมาใส่มาซอยเหลือประชาชน ไหลซอยเหลือผู้ประสบภัยพี่น้องเอ้ยก็ถือว่าอู้รถนี่ก็ ก็ถือว่าอยากเฮิงเติบเลยแหละพี่น้องเนาะตามเห็นแต่ว่าสภาพนี่ก็ถือว่ายังดีได้พี่น้องเอ้ยยังแล่นได้ปกติยังซอยเหลือประชาชนแล้วก็ซอยงัวซอยสัตว์ที่กำลัง ประสบภัยน้ำท่วมพี่น้องเพิ่นก็แก่ขึ้นมากแล้วก็มีทหาร ทหารเพิ่นก็เต็มเลยในรถนี่ทหารเพิ่นก็พร้อมที่สิซอยเหลือประชาชนนี่แหละเพิ่นจังว่าว่าทหารมีไว้เฮ็ดหยัง ทหารก็คือมีไว้ในยามที่ประชาชนลำบาก แล้วก็ซอยเรือนั่นนี่ก็จะเป็นทหารเนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่าอู้พี่น้องเอ้ยก็ถือว่า อัน เพิ่นก็พร้อมที่จะซอยเหลือกันคือกันเนาะพี่น้องเนาะประเทศลาวเฮาก็ถือว่า อัน สิ่งที่สนามบ่เห็นหั้นนะพี่น้องสนามก็ได้เห็นก็ถือว่าภาคภูมิใจเนาะพี่น้องเนาะจะได้ก็ขอให้สู้ๆเด้อพี่น้องประชาชนลาวเฮาขอให้ สู้ๆในวิกฤตน้ำท่วมนี่แหละพี่น้องเอ้ยก็เฝ้าระวังบ่ฮู้ว่าน้ำมันสิมาตอนใดเนาะพี่น้องเนาะก็โอเคพี่น้องโอเคถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยนำได้เด้อพี่น้องฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวน้ำแน่พี่น้อง สบายดี